เซตที่สามของเรามาอย่างที่เราเคยคุยไว้แล้วนะครับ
เซตที่สาม
สิงห์ดำ ตามิด
อืม
มองไม่เห็นตาก็เลยเอาขึ้นมาให้ก่อนเลย
อันนี้
อันนี้ให้เห็นก่อน
คุณวิลลี่
ดีไหม
เนี่ยผมอยากจะได้สักตัวหนึ่งไปลงที่ออฟฟิศเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้ของฟรีของดีของฟรีไม่มีในโลกนะอยากได้เดี๋ยวคุณลุงให้แต่ไม่แพงหรอกตัวละหมื่น
ใช่ฮะ ตัวละหมื่นพวกเราเอามาคนละร้อย
อ่ะนี่คือความโดดเด่นที่เราพูดถึงว่าวุ้นปิดตาจนมองไม่เห็นว่าตาเขาอยู่ไหนนี่
อ่าสิงห์อะไรต่างๆเนี่ยตระกูลสิงห์เนี่ยก็จะมีสายพันธุ์ย่อยอ่าโดยเฉพาะอันดับหนึ่งเลยที่คุณบุลลี่พูดเนี่ยคือสิงห์ดำหรือสิงห์ตามิด
ครับ
สิงห์ดำหรือสิงห์ตามิดเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์สิงห์ชนิดหนึ่งที่เมื่อตั้งแต่อดีตเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ย ของประเทศต่างๆที่เขาเป็นต้นตำรับเนี่ยเขาไม่สามารถจะมีสายพันธุ์สีดำนี้ได้
อืม
แต่มาหลังๆเนี่ยมาตั้งแต่มาเนี่ยเมื่อเมื่อนำสิงห์ไม่ว่าสิงห์สายพันธุ์ญี่ปุ่นหรือสิงห์สายพันธุ์จีนเนี่ยมาเพาะเลี้ยง ในประเทศไทย
ครับ
จนเราพัฒนาจากสิงห์ สีทั่วๆไปเนี่ยกลายมาเป็นสิงห์ดำ เพราะฉะนั้นเราภูมิใจว่าสิงห์เนี่ยบาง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 ฟาร์มหรือบางจุดเนี่ยเขาตั้งเป็นสิงห์สยาม
อ๋อเป็นของชาติไปเลย
อ่าสิงห์สยาม อ่าเป็นของชาติอ่าพวกนี้เมื่อเขาได้อายุมากๆแล้วเขาจะดำหรือดำสนิทเลย
ครับ
แล้วโดยเฉพาะส่วนตาเนี่ยวุ้นเขาจะปิดตาจนมองไม่เห็นก็เรียกว่าสิงห์ตามิด
แล้วเขาเขา เขาไม่มีตาปลาฮะ
อ๋อตาปลามีแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีวัคซีนฉีดหายหมดแล้ว
ไม่ใช่เขาพูดถึงเขาพูดถึงปลาเนี่ยมันมีตาแต่ว่ามันไม่เห็นแล้วมันจะหาอาหารมันต้องต้องหาอาหารกันยังไง
ตัวช่วยนี่ตัวช่วย
มัน
ปลามันจะใช้ชีวิตยังไงมันคือปลาตาบอด
มันไม่ตาบอดแล้วมันมีตา
แต่มันมองไม่เห็น
เออมันก็เหมือนคนคนแก่ที่ต้องไปเย็บตาขึ้นอ่ะ
เห็นไหม
คือจริงๆแล้วปลาพวกนี้นะตั้งแต่เล็กๆเนี่ย ตาเขามีเหมือนปลาตัวอื่นนะเพียงแต่ตัวเขาดำตาก็ไม่เห็นแต่เมื่อเขาอายุมากๆวุ้นเขาเยอะเขาจะปิดตาเพราะฉะนั้นระบบสัมผัสหรือการใช้อะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียนรู้มาตั้งแต่เขายังตาเริ่มวุ้นไม่ปิดเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยเรื่องกินแม้แต่ให้อาหารลอยเขาจะขึ้นมากิน
อ่า อืม
เขาจะใหญ่เท่ากับฮอลันดาไหม
สายพันธุ์สิงห์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะเกษตรกรชั้นแนวหน้าของประเทศเนี่ยพัฒนาให้ใหญ่ให้ใหญ่อะไรเนี่ยได้แทบทุกสายพันธุ์แต่ที่
ไอ้นี่อย่างนี้สักเจ็ดขีดนี่ก็บัลเริ่มเทิมแล้วนะ
ตามเม็ดปัจจุบันเนี่ยขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นปลาขนาดใหญ่แล้วเพราะตั้งแต่อดีตเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ก็น้อยมากแม้ปัจจุบันนี้ยิ่งหายาก
ครับ อ่า
สังเกตนะครับว่าสิงห์เนี่ย
อ่า
สิ่งที่มันโดดเด่นคือหนึ่งมันไม่มีกระโดงหลัง
เออผมกำลังจะถามว่านี่คือข้างล่างยังมีแต่ข้างบนไม่มี
ความสวยของมันเนี่ยคือพอมันไม่มีกระโดงหลังปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นความโค้งโดยที่ไม่มีอะไรขัดตา
อ่า อ่า
แล้วพอมันโค้งเสร็จเรียบร้อยมันยังไม่พอพอมันโค้งได้ที่ปุ๊บคุณดูความหนาของเนื้อ
ครับ ครับ
เนื้อที่อยู่ข้างบน
อุ้ย
ถ้าคุณหลีตามองคุณนึกว่าอาราไพมา นึกว่าปลาช่อนอเมซอนเพราะหลังมันหนาแบบเป็นก้อนเนื้อนี่คือการอัตราแลกเนื้อได้ดีมากนี่คือทรงที่เรียกได้ว่าแหมมันพอมันเลี้ยงแล้วมันบึกอ่ะคุณคุณเข้าใจป่ะเลี้ยงแล้วได้บึก
<laughs> เออ ครับ มัน สมสมบูรณ์มาก
อ่าสิงห์เนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยเสริมคุณบุรีนิดนึงสิงห์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นเป็นรูปทรงที่สวยเนี่ยก็ต้องสูงใหญ่ล่ำบึกอ่า
แล้วได้
อ่า
เหมือนเราหล่อเหมือนคุณวิลลี่เนี่ย
อ่า
ครับ
อ่าถึงจะนั่นอ่าแต่แต่ถ้าปลาทองเนี่ยโดยโดยองค์รวมแล้วจะจะขายดีๆได้ได้ดีๆขายมีเท่าไรก็ขายหมดเนี่ยต้องหุ่นแบบคุณหอยเนี่ย
เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้า
อ่า
ใช่
ไปแล้วแต่ก็ก็อย่างที่ที่คุณพี่ว่านะ
อ่ะอันนี้อันนี้โดดเด่นมาก
มันจะดูป้อมป้อมหน่อยเหมือนทรงเหมือนผมหน่อย
ทรงเนี่ยยิ่งกลมเท่าไหร่ยิ่งสั้นเท่าไหร่
ยิ่งดี
ก็ยิ่งหาคนตามหากันเยอะ
อ่า อันนั้นเมื่อปลาคาร์ฟอย่างคุณได้
ถูก
ฮะ
เหมือนอย่างเงี้ยสมมติสมมติว่าถ้าถ้าอย่าหลีมองเนี่ย
เออ
ก็จะไม่ชอบ
เออ
แต่ถ้าเค้กส้มมองเนี่ยนะ
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
โทษคุณลุงโทษครับคุณลุงโทษครับ ดูสิผม
เนี่ยลุงไม่ถือหรอกหนัก
เออ
อุ้มก็ไม่ไหว
ครับผม
โอ้ก็ไม่
จะ
เออ
ไหว
ไปถือได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมบอกเลยถ้าผมตัวเท่าเขาผมถีบเขาโดนแล้วเมื่อกี้ขาผมสั้นฮะ
เออ
อ่าแล้วก็มามาถึงอีกสายพันธุ์
อัน
นี่
โอ้
หนึ่ง
นี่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 
อันนี้โดดเด่นมาก
อันนี้ก็เป็นสิงห์สายพันธุ์อีกชนิดหนึ่ง
สวย
ครับ
อ่า สองสามปีสี่ห้าปีหลังเนี่ยเทรนมาแรงมาก
ครับ
อืม
คือเขาเรียกตระกูลสิงห์ห้าสี
โอ้โห
สิงห์ห้าสีเนี่ยมันก็รูปทรงต่างๆก็เหมือนสิงห์ทั่วไปแต่เป็นสิงห์ที่แปลกแตกต่างว่าในตัวเนี่ย
ครับ มันมีจุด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 
มันก็จะมีหลากหลายสี
ครับ
แต่รูปทรงก็เหมือนกับสิงห์อื่นๆเทรนที่ชอบมากๆเนี่ย
นี่เหรอ
พวกลายหินอ่อนหรือว่าลายวัวเนี่ยอันนี้อันนี้ได้รับความนิยมสูงเนี่ย
อ่า อันนี้คือลายวัวฮะ อันนี้มันเหมือนวัว
เนี่ยครับ
คือลายเขาจะเหมือนวัววัววัวนมวัวนมมีดำมีดำขาวอะไรพวกเนี้ย
วัวนมมีขาวขาวดำอ่ะขาวดำแล้วมีแทรกแดง
แต่จริงๆแล้วก็มีสีหลากหลายเพราะฉะนั้น ถ้าเราชอบเนี่ย
อืม
อย่างของคุณลุงทำเนี่ยถ้าสีไหนที่ ยอดนิยมก็ทำเยอะนะ
ในเมื่อคุณลุงเสนอเรื่องนี้มาผมอยากจะถามว่าระหว่างฮอลันดา สิงห์
อ่า
และก็ลิวกินอันไหนเพาะยากที่สุดเออ
การเพาะปลาตระกูล ปลาทองเพาะเลี้ยงเหมือนกันทุกสายพันธุ์
อืม
อ่าโอ้
แต่การคน control
คุณภาพอ่ะเนี่ย
คุณภาพปริมาณเนี่ย ก็ยังต้องใช้ประสบการณ์เป็นหลัก
อื
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเพาะเหมือนกันกับที่ที่คุณลุงโชว์ให้เห็น
ม ครับ
อืม
ว่าวิธีการรีดไข่ทำอะไรต่ออะไรผสมกันออกมา
ใช่
อืม
อัตราการรอดอัตราการคัดปลาดีอะไรอย่างงี้อยู่ที่สายตาและกับประสบการณ์
ครับ
นี่คืออีกสายพันธุ์หนึ่งฮะที่มีกระโดง
อ่ะ อ่ะลงมาที่
อ่าลงมานะฮะอ่าเรา
อ่า
ตัวนี้กัน
ดูเราดูสายสายพันธุ์ฮอลันดามาสองชุดแล้ว
ครับ
อ่าชุดนี้เป็นชุดชุดที่สามเนี่ย ก็เขาเรียก ฮอลันดาห้าสี
อืมห้าสี
คือทุกสายพันธุ์เนี่ยในตระกูลปลาทองทุกเกือบจะทุกสายพันธุ์เนี่ย มักจะมีห้าสีเข้าไปแจมแทบทุกชนิด
อืม อืม
ห้าสีนี่เขาเขาไล่สียังไงบ้าง
ฮอลันดาห้าสีเนี่ย
ขาวแดงดำ
ขาวขาวแดงดำฟ้าชมพู
อ่าห้า
ไหน
แต่บาง
สี
ฟ้าฟ้าอยู่ไหนอะไม่มีฟ้า
ตัวแต่แต่บางตัวเนี่ยบางตัวก็อาจจะมีสองสีสามสีหรือสีสองสีเป็นขึ้นไปหรือสามสีแต่โดยองค์รวมเราก็จะเรียกฮอลันดาห้าสีหรือสิงห์ห้าสี
อืม ครับ
นี่
ฟ้าอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวสมมุติว่าคุณดูตรงตรงนี้ฟ้าอยู่ตรงนี้เห็น
อ๋อนี่นี่ อ
อ่า
ไหมสีฟ้าตรงเนี้ย
ื ม
อ่า
นะฮะนี่
อ่ามี
อุ้ย
เอาให้แปะ
ชมพูอ่ามีชมพูมีแดงมีดำแล้วแต่หลากหลาย
หัวนี้ครบครบครบถ้วนกระบวนฟาร์ม
ครบห้าสี
อ่าครบถ้วน
ความนิยมตอนนี้กำลังมาใช่ไหมเนี่ย
อ่าโดยโดยรวมเนี่ยปลาทองทุกวันเนี่ยที่สายพันธุ์หลักๆที่ที่นำเสนอมาเนี่ย
ครับ
ครับ
อ่า ความต้องการใกล้เคียงกัน
ครับ
ส่งออกไปที่ไหนเยอะๆ
อ่าปัจจุบันเนี่ย อ่าก็มีการส่งออกอ่า โดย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 มากเนี่ย
อืม
เมื่อลูกค้าต้องการมาเนี่ยเราต้องถ่ายรูปเราส่งไปเขาแต่ถ้าตอนถ้าเหตุการณ์ปกติไม่มีโควิด สิบเก้า เนี่ย ทุกประเทศทุกของของโลกที่มีความต้องการเนี่ยเขาจะบินมาเอง
ทั่วโลกเลย
อ
โดย
อ๋อคือคือวิธีการคือเขาจะบินมาแล้วนัดคุณลุงแล้วเขาก็จะเข้าฟาร์ม
ืม
เขาปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกลุ่มอาชีพเขาเรียกว่าโบรกเกอร์
อาโบรกเกอร์พามา
อ่าโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะมีมีเพจของเขาว่าขึ้นมาว่าเขาเป็นไกด์นำเที่ยวฟาร์มปลาทองอ่าเขาก็จะขึ้นเว็บแล้วพวกพ่อค้าต่างๆก็จะติดต่อเขาอย่างสมมติว่าเทรนของเราลูกค้าเขาแต่ละแต่ละคนเนี่ยเทรนไม่เหมือนกันถ้าเขามาเนี่ยหนึ่ง
อืม
สินค้าเทรนเราได้ราคาได้
อืม อืม
คุณภาพที่เขาต้องการได้เนี่ยเขาซื้อเราเลยแล้วก็เกรดสินค้าแต่ละประเทศเนี่ยต่อภูมิภาคเนี่ยเกรด
ครับ
ไม่เหมือนกัน
การเล่นไม่เหมือนกันโดย
อืม
ถ้าเทรนอันดับหนึ่งเนี่ยหรือว่า เล่นเกรดพรีเมียมอันดับหนึ่งเนี่ยถ้าในอาเซียนเราก็จะเป็นมาเลเซีย รองลงมาก็เป็นอินโดอินโดเนี่ยก็จะเล่นเกรดตั้งแต่เกรดกลางถึงเกรดบนแต่ว่าตลาดยังเล็กมากถ้าฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะเล่นเกรดกลางๆถ้าเกรดพรีเมียมเลยเนี่ยถ้าถ้ามี
อืมอืม ครับ อื ม
ราคาได้ เราเทรนถูกต้องเนี่ยประเทศจีนก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง
เทรนตัวสุดท้ายนี่คือ
หนึ่งชุดนี้นะฮะ
ชุดนี้โอ้โหงามสง่า
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในตระกูลนิวกินตระกูลนิวกินเนี่ย
นี่คือ
อ่าจริงๆแล้วมันมีสองสายพันธุ์นะคือนิวกินสีทองขาวแดง
นี่โอ้โห
เนี่ยก็บังเอิญที่นี่ไม่มีโชว์มีแต่นิวกินตระกูลห้าสี
อืม
นิวกินตระกูลห้าสีเนี่ย โดยมาเฉพาะเทรนหลังๆเนี่ยไม่ว่าขาวแดงหรือว่าห้าสีเนี่ยก็จะมีเทรนแบบเล่นปลาเล่นหางสั้น
ครับ
อ่าแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์หางสั้นอ่าจริงๆแล้วลุงก็คุณลุงก็ยังเป็น นักอนุรักษ์รุ่นเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นนิวกินหางยาวเนี่ยไม่ว่าขาวแดงหรือว่าห้าสีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหางยาวก็จะหายาก
อืม
เพราะว่าสาเหตุที่หายากเพราะอะไรเขาไม่ค่อยเพาะเลี้ยงกันเพราะหางมันพับง่าย โดยเพราะไปเลี้ยงน้ำลึกหรือบ่อดินเนี่ยแต่คุณลุงก็ยังชอบก็ยังอนุรักษ์อยู่ที่นี่ยังพอหาได้
อืม
ยังพอหาได้อยู่
พอหาได้
อ่า
นะฮะ นี่คือเซตลิวกินลิวกินเนี่ยแหละครับที่มันอยู่ใกล้เคียงกับธรรมสบะที่ผมเพาะที่บ้าน
อ่า ครับ
ทรงรูปหน้าไม่มีวุ้นหน้าแหลมๆแบบนี้นะฮะและตัวกลมๆแบบนี้แหละ
อ่า ครับ
นะฮะ ก็คือลุงเนี่ยเพาะพวกนี้มา
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะคัดไอ้หางปลาทูทิ้ง
เฮ้ย
แล้วก็ขายพวกนี้
อืม
ในระหว่างที่ผมเพาะและผมเอาคัดหางพวกนี้ทิ้ง
อ่าแล้วเอาหางปลาทูไว้
แล้วเก็บหางปลาทู ซึ่งมัน reverse trend มากนะฮะนี่คืออีกสายพันธุ์หนึ่งแต่มันยังมีเด็ดๆอีกแฟชั่นโชว์เซตสุดท้ายของเรากำลังจะรอ
ใบให้หน่อยใบให้หน่อยว่าเซตสุดท้ายเราจะได้เห็นอะไร
คุณว่านี่ดำไหม
ดำ
อ่าเซตสุดท้ายเนี่ยยังอยู่ในตระกูลฮอลันดาแต่เป็นสีที่เป็นเทรนด์ใหม่แล้วก็มาแรงในระยะ
มาด อ่า
สี่ห้า ปี ห้าหก ปีหลังเนี่ย มีคน ในวงการเราเพาะเลี้ยงได้
ครับ
ได้เป็นแห่งแรกของของโลกอ่าโอเค
Finale ถ้าพร้อมแล้ว finale มา
และนี่คือพระเอกของคุณลุงด้วย
อ่าอันนี้ไฮไลท์ finale เลยครับคุณลุงครับช่วยบอกนิดนึงครับว่าในตู้นี้มันคืออะไรยังไงครับ
ครับ
แม้แต่เซตนี้เป็นเซตที่ปิดรายการเนี่ยของของตระกูลปลาทองโดยเฉพาะตระกูลฮอลันดาเนี่ยเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่สุดของวงการ
อ่า ครับ
ครับ
โดยเฉพาะฟาร์มของคุณลุงเนี่ยแม้จะเป็นฟาร์มที่สามารถผลิตปลาเทรนนี้ได้แต่ก็ยังอยู่ในจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อได้รูปทรงได้สีต้องการจะแพงมากๆเพราะ
อืม อืม
นะ
ฉะนั้นตระกูลนี้ปลาตระกูลนี้ที่อ่า น้องๆเห็นเนี่ยนะก็ยังเป็นอยู่ในตระกูลฮอลันดาแต่เพียงแต่สีเนี่ยเป็นสีที่เป็นเทรนใหม่ของของวงการหรือของโลก
อ่า
อันนี้คือฮอลันดากลางหรือฮอลันดายักษ์ครับ
นี่ฮะ
อ่าของคุณลุงเนี่ยจะอยู่ในตระกูลฮอลันดายักษ์
อ่า ทั้งนั้นเลย
ใหญ่ทุกตัวทั้งนั้นเลยเพียงแต่
แต่ยักษ์เนี่ยผมไม่เคยเห็นสีนี้ไง
นี่ไงนี่
นี่มันมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยปกติจะเห็นไอ้สามสีเนี่ยมันจะเป็นฮอลันดากลาง
เทรนด์ใหม่
ครับ
แต่นี่ยักษ์
อันนี้ฮอลันดายักษ์นะถ้าเลี้ยงไปตัวพวกนี้ใหญ่ทุกตัว
ใหญ่
ต้องได้
ครับ
คือโลโลครึ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
อายุสัก ปัจจุบันในฮอลันดายักษ์ในปัจจุบันนี้นะเทรนที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยตั้งแต่ ครึ่งกิโลถึงเก้าขีดถ้าถ้าโลกว่าเนี่ยยังสามารถเลี้ยงได้แต่ว่าถ้าเลี้ยงเอาไว้โชว์นะโอเค
อืม ครับ
เทรนปลาทองเนี่ยถ้าเป็นปลารุ่นๆเนี่ยปัจจุบันบางประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างทางเกาหลีหรือฮ่องกงเนี่ย
อ่า ครับ
พื้นที่เขาน้อยแล้วก็ตู้เขาจะเป็นทรงลูกกระบอก
อืม
เขาก็จะลดปลาสวยแต่ว่าลดเทรนลดขนาดลงมาก็มักจะเป็นปลา
ครับ อืม
ระหว่างสามนิ้วสามนิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วครึ่งมั่ง
ครับ
ครับ
บางฟาร์มเนี่ยแล้วก็ตำหนิก็จะน้อยมากเพราะฉะนั้นบางฟาร์มเนี่ยเขาก็มีเทรนตรงนี้แล้วก็ขายดีบ้างแต่
อื ม ครับ
แล้วโควิดมีผลกับการ ขายปลาทองไหม
อ่าโดยโดยโดยภาพรวมโดยภาพรวมนะก็จะว่ากระทบเนี่ยมันก็ ต้องมีมีส่วน
ครับ
อืม
มีส่วนคือใครจะบอกว่าไม่กระทบมันเป็นไปไม่ได้แต่เพราะว่าปลาพวกนี้มันกินไม่ได้บริโภคทางอารมณ์
โอ้ยคม
เพราะฉะนั้น
บริโภคทางอารมณ์อ่ะ
แต่แต่เพียงแต่ว่า วันนี้ รายการคุณวิลลี่เนี่ย
อ่า
ที่มาถ่ายทำฟาร์มจากคุณลุงเนี่ยก็อาจจะทำให้ลุงดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้
อย่าว่าจะขายปลาได้เลยจะสร้างความเดือดร้อนและความปวดหัวให้เพราะว่า คนดูช่องของเราเยอะ
อ่า
แล้วดูเสร็จเมื่อไหร่ออกอากาศปุ๊บเนี่ยนะผมบอกให้เลยนะเต็มข้างหน้านี่มันจะไม่พอขายเอานะลุงเอาจริง
อ่า อ่า ฝากบอกข้าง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 ด้วยที่ขายลูกลายด้วย
ๆอ่า
<laughs> เดี๋ยวไปขายนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีรถมาจอดเยอะนะเพราะว่าลูกค้าจะเข้ามาเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงปิดถนนซ้ายขวาเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวปิดปากซอยเลยปาก
เออ
ผมพูดเลยว่าผมมาที่นี่ผมยังไม่เคยตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนเพชรในตมเยอะมาก
ซอยท้ายซอยเลย
ครับ
คุณมาหามาคุยมาดูบ่อแอบดูรูนั้นรูนี้พยายามหาให้เจอครับเพราะว่าของดีซ่อนไว้หลายที่เหมือนกันวันนี้ก็หวังไว้ว่าอยากจะได้กลับบ้านไปก็แล้วแต่ความกรุณาของคุณลุง
อืม ครับ เออ
ที่จะเป็นไงเป็นไงโอ้โหเป็นไงเป็นไง
โทรหาเมียหรือยัง
อันนี้ตกลงกันก่อนนะ ว่าถ้าดูอันนี้แล้วเนี่ยต้องห้ามบอกเมียนะ
<laughs> ให้ให้บอกบอกคนที่ดูรายการเรา
เข้าใจป่ะ บอกคนคน subscribe กับคนดูล่ะอันนี้เรื่องนี้ต้องไม่ไม่ถึงหูเมียเข้าใจไหม
เออ
เพราะว่าวันนี้ จะไม่สอยตัวสองตัวจะสอยเป็นตู้
อ่า
มี inbox เข้ามาครับคุณลุงครับ
ฮะ
คนทางบ้านถามว่าปลาทองความจำสั้นจริงหรือไม่
อ่าจริงๆปลาทองเนี่ยมันในความคิดของลุงที่ลุงมีประสบการณ์ในเลี้ยงเขาประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
อ่า
เขาก็เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปเขาก็มีความจำเขาเรียนรู้ได้อย่างเราสามารถฝึกให้เขาเชื่องได้กินอาหารในมือได้อะไรได้อยู่ที่เราจะสอนเขาไหมเขาก็เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่เขามีความชาญฉลาด
อืม ครับ
แต่เขาเพียงแต่เขาพูดไม่ได้ถ้าเราสังเกตนะเลี้ยงให้เขามีความสุขเขาก็มีความสุขเลี้ยงให้เขาทรมานก็มีความทรมานเพราะนั้นปลาทุกตัวที่อยู่ในฟาร์มของคุณลุงเนี่ยลุงดูแลเสมอกัน
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าตัวนั้นเขาจะมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่าทางจิตใจทางอารมณ์ทางธุรกิจ
ครับ
แต่ลุงก็รักเขา
ครับแต่ปลาทองก็เป็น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 สัตว์เลี้ยงที่เอ่อมีความกตัญญูนะคุณวิลลี่
ทำไมครับนี่
คุณสังเกตเลยครับ
เดี๋ยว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 คุณมั่นใจใช่ไหม
นะฮะ
<laughs> ปลาทองเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความกตัญญูครับเอาฟังให้ดีครับวางเตารีดลงอย่าเพิ่งรีดผ้า อย่าพึ่งนะ
โอ้โห รู้ขนาดคนจับตัวรีบ โอ้โห
<laughs> เพราะอะไร
เล่นสเก่งเพราะว่าคุณสังเกตเลยฮะใครที่เลี้ยงเขาเขาจะเรียกคนนั้นว่าพ่อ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 
โอ้โหนี่ไงวันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นใน Google Map ให้นะครับว่าวิธีการมาที่นี่ยังไง
อยากได้ปลาคุณลุงอะทำยังไงอะคุณลุงบอกเลยอะอยากได้ปลาคุณลุงอะ
ทำยังไงสามารถจะแวะเข้ามาหรือโทรเข้ามาก่อนได้ไหม
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากได้ปลาของคุณลุงเนี่ยดูรายการของคุณวิลลี่ที่มาถ่ายทำในฟาร์มคุณลุงได้
เพื่อนรักสัตว์เอ้ยอะ
เอกวัฒน์นันทกุลฟาร์มเนี่ยก็มาที่เจ็ดสิบหกหมู่หกตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี หรือตั้ง จี พี เอส มาได้ที่ฟาร์มเนี่ยก็จะมาถูกทุกคน
ครับ ขึ้นให้แล้วฮะตรงนี้เลยนะครับก็โทรมาบอกว่ากำลังจะเข้ามาวันนี้กี่โมงกี่ยาม
อ่า อ่า
วันนี้เราเดินทางออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ครับ
เพราะว่าไข่ของปลาทองมันออกตอนเช้า
ที่เราได้เห็น เราได้เห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาแต่เช้า
ครับผม
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะฮะเราก็ต้องรีบตื่นแต่เช้ามาเพื่อมาถ่ายทำแล้วต้องขอบคุณมากครับคุณลุงครับรีดไข่ให้ด้วยผสมออกมาแล้วขอให้ประสบความสำเร็จแล้วของคุณดีจริงๆพรีเมียมมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ ขอบคุณฮะคุณลุง
ครับ
คุณลุงครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้
สวัสดีครับ
อ่าอย่าลืม
ชมครับ กด subscribe และ notification นะครับผมคลิปอยากได้อะไรอีกบอกเรามา
จ้า จ้า
เราจะเป็นผู้นำด้านเกษตรกรรมให้ประเทศไทย